วันนี้เป็น วันบรรยายชนิดที่เราเคยเรียกกันว่า วันธรรมปาฏิโมกข์ จะบรรยายในที่ที่เคยบรรยายก็ ทำไม่ได้ แต่แม้ว่าจะย้ายมา ที่นี่ก็ยังคง บรรยายได้ จึงจะได้บรรยาย ไปตามหัวข้อที่เรียกว่า ธรรมปาฏิโมกข์ ทั้งเนื่องจากมี ผู้ฟัง จำนวนมากไม่เคยฟังแล้วก็ต้องการจะฟังแม้ว่าเป็นครั้งแรก นี่ก็ไม่ขัดข้องอะไรในการที่จะพูด เรื่องธรรมปาฏิโมกข์ ในลักษณะที่เป็นการ กล่าว สำหรับผู้ที่ไม่เคยฟัง คือเป็นการสรุปโดยหัวข้อ ให้ทราบว่า มันคืออะไรหรือมุ่งหมายอย่างไร ผู้ที่ไม่เคยฟัง ก็ต้องเข้าใจคำว่าปาฏิโมกข์เสียก่อน เฉพาะคำนี้มัน ก็แปลว่า ไอ้สิ่งซึ่งมันเป็นประธาน เป็นหลัก เป็นความสำคัญ ถ้าเป็นเรื่องวินัย ก็เรียกว่าภิกขุปาฏิโมกข์หรือภิกขุณีปาฏิโมกข์ หรือวินัยปาฏิโมกข์ ก็เป็นเรื่องวินัยไป แล้วว่าเรื่องสำคัญ ทางฝ่ายวินัย นั่นก็พวกหนึ่งก็เรียกว่าวินัยปาฏิโมกข์ ทีนี้อีกพวกหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับวินัย เกี่ยวกับธรรมะ ก็เลยเรียกว่าธรรมปาฏิโมกข์ พอจะเทียบเคียงกันได้กับ คำที่มีใช้อยู่แล้วคือโอวาทปาฏิโมกข์ แต่แก่หัวข้อที่เป็นใหญ่เป็นประธาน ที่เป็นโอวาท แต่ที่คำว่าโอวาทมันกว้างไปจะเป็นวินัยก็ได้เป็นธรรมะก็ได้ เราจึงต้องแยกกันใหม่ให้ชัดลงไปว่า ในส่วนที่เป็นธรรมะนี่จะเรียกว่าธรรมปาฏิโมกข์ ในส่วนที่เป็นวินัยก็เรียกว่าวินัยปาฏิโมกข์ ทีนี้ก็ควรจะทราบความแตกต่างระหว่างวินัยกับธรรมะ คำว่าวินัยตามปกติก็หมายถึง ข้อกฎต่างๆที่บังคับให้ต้องทำ ทีนี้ส่วนธรรมะนั่นมันเป็นหลักที่ไม่ได้บังคับให้ต้องทำ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ใครไม่อยากได้อะไรก็ไม่ต้องทำก็ได้ แต่วินัยนี่มัน ต้องทำเพราะถ้าจะอยู่ในคณะสงฆ์นี่แล้วต้องปฏิบัติวินัย ต่างกันอยู่อย่างนี้ พูดง่ายๆก็คือว่าวินัยนี่สำหรับให้ต้องปฏิบัติกันทุกคนบังคับให้ปฏิบัติทุกคน พอใครไม่ปฏิบัติหรือล่วงละเมิดก็ปรับโทษโดยตรง อย่างมากถึงกับให้ออกไปเสียเลย ออกไปจากความเป็นภิกษุนี่เลย ส่วนธรรมะนั้นถ้าเขาไม่อยากจะดับทุกข์เขาก็ทนทุกข์ไปก็แล้วกัน คนละรูป สำหรับวินัยนั้นก็บังคับ ให้ปฏิบัติ ทั้งที่เป็นข้อกฎ เกี่ยวกับบุคคลคนหนึ่งหนึ่ง และที่เกี่ยวกับหมู่คณะทั้งหมด เพราะว่าโดยแท้จริงแล้ววินัยมุ่งหมายจะให้หมู่คณะคือคณะสงฆ์เนี่ยตั้งอยู่ได้นี่เป็นจุดหมายอย่างนี้ สำหรับบุคคลนั้นมันเป็นส่วนน้อย ถ้าหมู่คณะหรือคณะสงฆ์ตั้งอยู่ได้ก็คือบุคคลตั้งอยู่ได้ นั่นจึงมีข้อบังคับให้บุคคลปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็รวมกันให้เป็นคณะสงฆ์นี่ตั้งอยู่ได้ ก็เลยเรียกว่าวินัยบังคับ ให้ช่วยกันปฏิบัติเพื่อให้คณะสงฆ์มันตั้งอยู่ได้ ข้อนี้เป็นที่ยอมรับกันว่าการที่คณะสงฆ์ อยู่ยืนยาวมาได้ตั้ง 2,000 กว่าปีจนถึงบัดนี้นั่นก็เพราะมีวินัย เป็นหลักสำคัญ รักษาความปกติสม่ำเสมอไว้ได้ไม่งั้นจะสูญหายไปแล้ว นี่คือความหมายของคำว่าวินัยที่มันต่างจากคำว่าธรรม คำว่าธรรมก็เป็นหลักปฏิบัติสำหรับขัดเกลากิเลสส่วนบุคคลบรรลุมรรคผลไปนิพพานอย่างนี้ ไม่ได้บังคับว่าต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ มันไม่เหมือนกับวินัย แต่ทีนี้ถ้ามาเปรียบกันถึงคุณค่า กันแล้ว ประโยชน์ที่ได้รับทางธรรมนี่มันไปไกลไปลึก แม้จะไม่เกี่ยวกับหมู่คณะโดยตรง เกี่ยวกับบุคคลคนหนึ่งหนึ่งโดยตรงมันก็ยังไปไกลไปลึกมาก คือว่าไปถึง จุดสูงสุดที่มนุษย์จะไปกันได้ที่เราเรียกว่านิพพาน ทำให้มนุษย์มีจิตใจสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเหนือความทุกข์เหนือกิเลส ตายตัวลงไปนี่ก็เรียกว่านิพพาน มันวินัยมันจึงเป็นคล้ายๆกับว่ารากฐานนับตั้งแต่หมู่คณะอยู่ได้ แล้วก็บุคคลก็มีการประพฤติปฏิบัติดี มีความ เหมาะสม ทางกายทางวาจาก่อนนี่ส่วนของวินัย นี่ส่วนทางจิตทางวิญญาณสูงขึ้นไปก็เป็นหน้าที่ของธรรม นี่สิ่งที่เรียกว่าวินัย มี หลักการหรือกฎเกณฑ์อย่างไรก็ไปอ่านดูได้โดยง่าย แล้วก็เคยฟังปาฏิโมกข์ เพื่อให้เว้นในสิ่งที่ ไม่ควรจะทำ ตั้งแต่ที่เบาที่สุดไปถึงที่หนักที่สุด เรื่องเล็กๆน้อยๆมากมายหลายอย่างหลายสิบอย่างหลายร้อยอย่างมี วินัยพวกอภิสมาจารย์ที่ทำไม่ได้เกี่ยวกับกิริยามารยาททั้งหลาย นี่วินัยที่เป็นตัวกฎ สำคัญก็มี ที่เรียกว่าปาฏิโมกข์คุณก็ไปอ่านดู โดยเฉพาะไอ้150ข้อ คือไม่รวมเสขียวัตรนะ อนิยตนะ นับตั้งแต่ไม่ให้ทำผิดเล็กๆน้อยๆเรื่อยขึ้นไป ถึงขนาดกลางจนถึงขนาดสูงสุด ที่เรียกว่าปาราชิกสิกขาบท นั้นก็ไม่ใช่เรื่องอะไรคือไม่เกี่ยวกับธรรมะ มันเกี่ยวกับวินัยคือหมู่คณะนี้ต้องการอย่างนี้ ถ้าท่านอยากอยู่ในหมู่คณะนี้ท่านก็ต้องทำอย่างนี้ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ สี่ข้อปาราชิกนี้ก็ให้ออกไปเลย นี่ถ้ารองลงไปเช่นสังฆาทิเศษอย่างนี้ก็ ต้องลงโทษตัวเองขนาดหนัก ตามที่บัญญัติไว้ซะก่อนจึงจะให้อยู่ต่อไปได้ ถ้าเป็นปาจิตตี ก็ลงโทษตัวเองเหมือนกันแต่เบาหน่อย นี่ก็เรียกว่าวินัยมุ่งหมายอย่างนี้